สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาพบกับ Yamaha NMAX ค่ะ สำหรับ Yamaha NMAX วันนี้นะคะ ที่ร้านเรามีครบถึง 4 สี แดง ขาว ดำ และสีฟ้าค่ะ ขออนุญาตแจ้งราคาเงินสดค่ะ ราคาอยู่ที่ 98,500 บาท ราคานี้ขายตรงตามหน้าเว็บไทย Yamaha Motor ไม่บวกเพิ่มค่ะ ลูกค้าซื้อเงินสดจ่ายที่ 98,500 บาท ฟรีจดทะเบียนฟรีพรบค่ะ แต่ถ้าหากคุณลูกค้าบอกว่าสนใจเป็นเงินผ่อนล่ะ เป็นเงินผ่อนเราก็ขายค่ะสำหรับเงินผ่อนนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ 98,500 บาท ผ่อนประมาณสัก 36 งวดประมาณ 3 ปีค่ะ ดอกเบี้ย 1.09% ค่ะ 3 ปีก็ตกประมาณ 3,800 กว่าบาทค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ Yamaha NMAX หรือรถ Yamaha ในศูนย์บริการ T.A. Autosales สามารถติดต่อช่องทาง Facebook ช่องทาง LINE ร้านหรือโทร 02-711-1122 ค่ะ และคลิปหน้ามาพบกันค่ะ ว่าเราจะแจ้งโปรโมชั่นดีๆสำหรับรถรุ่นไหน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ